สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พี ซี เอ็กซ์ Killing Thailand นะครับ วันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาเข้าหมาย ทุ่งนาหลังบ้านนะฮะนี่ดูนะครับ ตอนนี้เราเตรียมไถทำนาแล้วนะครับ ก็มีการปล่อยน้ำใหม่นะฮะ น้ำในคลองก็ เริ่มที่จะใสขึ้นมาบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารอลุ้นกันนะครับ ว่าน้ำพอใสขึ้นมาบ้างเนี่ย แต่ว่า ตัวนี้มันจะมีไหมนะครับ เพราะช่วงนี้อากาศ ค่อนข้างเย็นเลยนะครับ มันไม่ได้ไกลนะ มีปลานิล น่าจะเป็นปลานิลใหญ่นะฮะ แต่ว่าเราอยู่น้ำลึกนะครับ ลองยิงดูนะฮะ อุ้ยไม่โดนนะฮะ ปลานิลใหญ่นะ อยู่ดำเงียบเลยนะ ไม่โดนนะ ไกลมากเลยฮะ ผมจะยิงโดนหรือเปล่านะครับ ไม่โดนนะ ไม่แน่ใจมองเห็นหรือเปล่านะ นะครับ โอ้ไม่โดนอีกแล้วนะ วันนี้ยิงปลาไม่โดนเลยนะครับ ปลานิลนะ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ เรียบร้อยครับ หายไปเลยนะฮะ น่าจะเข้าหัวเต็มๆนะฮะตรงนี้ โอ้ไม่มีดิ้นเลยฮะ ดูนี้น่าจะเข้าหัวเต็มๆเลยนะครับ อ๋อตัวก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะมองในน้ำเหมือนไม่ใหญ่นะ ไซส์กำลังกินนะครับตัวนี้ นี่นะฮะ แต่ก็กำลังกินนะฮะ ตัวไม่ได้เล็กมากนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับ วันนี้ใช้สูตรเดิมนะฮะ ลูกไหนยิงไม่โดนเราก็เปลี่ยนนะครับ ยังคงใช้ได้เสมอนะครับสำหรับสูตรนี้นะฮะ เพราะว่าบางทีมัน ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย แต่วันนี้เรายิงค่อนข้างไกลนะฮะ ระยะที่เรายิง ก็เปลี่ยนมาใช้เป็น ลูกที่ เบากว่านะครับ ก็จะยิงง่ายกว่านะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ สำหรับบางท่านก็อาจจะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแบบนี้เสมอไป แต่สำหรับ ผมนะครับ ถ้าวันไหนรู้สึกว่า ยิงลูกนี้แล้วมัน หลายทีแล้วมันไม่โดนนะฮะ เราก็เปลี่ยนลูกนะครับ เพราะว่าแต่ละลูกเนี่ย ยิ่งของผมเนี่ยแต่ละลูกเนี่ยน้ำหนักมันก็ไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่า มันจะมี หัวเล็กหัวใหญ่นะครับ บางทีเราฝนจน ใช้บ่อยๆนะฝนจนหัวมันเล็กแล้วนะฮะ น้ำหนักหัวมันก็จะเบากว่านะครับ ในความรู้สึกก็จะรู้สึกว่ามันจะพุ่งได้ดีนะฮะ เวลายิงไกลๆก็ จะยิงได้ดีนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ แต่ก็เดี๋ยวลองดูกันต่อไปนะ เพราะว่าเพิ่งยิง ไปทีเดียวเองนะฮะสำหรับลูกนี้ เสียดายนะฮะ ลูกแรกยิงไปสักสี่นัดเลยนะฮะ ไม่โดนนะฮะ ต้องบอกว่า ปลาก็ไม่ใช่ว่าอยู่ในมุมที่ยิงยากนะครับ สี่ตัวแรกนะครับ ถือว่าเป็นมุมที่ยิงง่ายนะฮะ ลอยค่อนข้างดีนะ แต่ยิงไม่โดนเองนะครับอันนั้น แต่ลูกนั้นรู้สึกว่าจะยิงเข้าหินบ่อยนะฮะ ลูกมันคด แต่เราก็ว่าเราก็ดัดแล้วนะฮะ แต่ก็ไม่ไม่แน่ใจ ว่าสายตาอาจจะไม่ตรงหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวรอเฝ้ากันต่อแล้วกันนะครับ ยิงไปหลายทีปลาก็อาจจะบา อาจจะขึ้น ห่างหน่อยนะฮะ แต่หมายเนี้ยไม่ค่อยพลาดหรอกครับ ส่วนใหญ่แล้ว มีตัวแน่นอนครับ มาพักเดียวยิงไปห้าทีแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวมาเฝ้ากันต่อเลยแล้วกันนะครับ ฝูงใหญ่ครับอุ้ย ปลามันเห็นเรานะ มันเน้นตรงนี้ฝูงใหญ่เลยนะ เดี๋ยวต้องรอมันลอยขึ้นมาก่อน ปลายังไม่ยอมลอยนะ ยังอยู่ใต้น้ำนะครับ ปลาไม่ยอมลอยนะ ตัวใหญ่ มีสองสามตัวนะ ตัวเล็กลอยนะตัวใหญ่ไม่ยอมลอยนะ อาจจะต้องยิงใต้น้ำหน่อยนะ ไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะ โอ้ วิ่งจี่อยู่เลยฮะไม่โดนนะ ขึ้นไกลเลยนะฮะตัวนี้ โอ้มีลมด้วยนะฮะ อืมไม่โดนนะ วันนี้ยิงปลาไม่โดนเลยนะฮะ หายตัวแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ไม่โดนเต็มครับ อ๋อ โดนเต็มแล้วตัวนี้ ปลาพัน นี่ดึงไม่ได้นะ ดึงแล้วน่าจะขาดนะ เราจะโยน กระบอกไปทิ้งไว้ฝั่งนู้นก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปปลดทีเดียวนะครับ โอ้เมื่อกี้มัวแต่ทำสายกระบอกใหม่อยู่นะครับ ปลาช่อนแอบมาขึ้นอยู่ตรงมุมนี้นะฮะ แต่ตัวไม่ใหญ่มากครับ ตัวรุ่นๆมีสิทธิ์ว่า ยิงก็อาจจะไม่โดนนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเฝ้าปลานิลกันต่อนะ ปลานิลก็ยิงไปหลายทีแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะเริ่มเข็ดกันหรือยังนะครับ ตอนนี้นู่นฮะ บอกสายเราโยนทิ้งไว้ฝั่งนู้นนะฮะ เดี๋ยวเสร็จเราค่อยไปเก็บทีเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าดึงมาฝั่งนี้มันจะติดตรงนี้นะครับหลุด เคยดึงหลุดมาหลายรอบนะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ฝั่งนู้นนะ จะเอาขึ้นง่ายกว่านะครับ ปลาก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเสร็จงาน ยิงเรียบร้อยแล้วค่อยไปเก็บ ก็เฝ้ากันต่อแล้วกันนะครับ เมื่อกี้เจอเต่า ว่ายผ่านไปนะฮะ จากสถิติของเรานะครับ ออกยิงปลามาสามคลิปนะฮะ เจอเต่าสามคลิป เอ้ย ออกยิงปลามาเจอเต่าอยู่สามคลิปนะครับ สามคลิปนั้นยิงได้ปลาใหญ่ทั้งสามคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูนะครับว่า จะยังรักษาสถิติเดิมอยู่ได้หรือเปล่านะครับ เพราะวันนี้ที่ยิงไปสองตัวเนี่ยรวมกันยังไม่ถึงโลนะฮะ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะฮะ แล้ววันนี้ก็ยังไม่เห็นปลาใหญ่ลอยเลยนะครับ ปลาช่อนก็ตัวเล็กๆนะฮะ ปลานิลก็ ไซส์ประมาณ สามสี่ ตัวโลนะฮะ ไม่ไม่ใหญ่นะฮะ ก็เลยยังคิดอยู่ว่า มันจะมีปลาใหญ่อะไรยิงครับวันนี้ แต่เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะฮะ เพราะว่าหมายนี้ก็ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวมารอติดตามดูกันแล้วกันนะครับ ที่ไปนั่งหมายข้างๆมานะฮะ ปลาไม่เข้าเลยนะครับ แล้วหมายนี้ก็ ยิงไปหลายทีนะฮะ คิดว่าปลาก็น่าจะเงียบไปพักหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้เราคงจะได้ยิงแค่ แค่นี้นะฮะ ดูดูแหละ เดี๋ยวคงจะ พอแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ ก็ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไป ทำอะไรกันอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ